สวัสดีค่ะ บริษัทบิ๊กจ๊อดนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเฟิร์นพามาดูวิธีการสตาร์ทเครื่องเอ่อเบนซิน สิบหก แรงนะคะ ลูกค้าส่วนมากสั่งเบนซิน สิบหก แรงไปก็จะมีทั้งแบบชนตรงแล้วก็แบบใช้สายพาน แต่วิธีการสตาร์ทก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะคะ อย่างแรกเลยสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปกับตัวเครื่องก็จะมีอะไหล่นะคะ นี่นะคะ นี่ เป็นอะไหล่นะคะ แล้วก็มี คู่มือสมุดคู่มือการใช้งานนะคะ พร้อมกับใบรับประกันสินค้าตรงนี้นะคะ แต่โดยปกติแล้วถ้าลูกค้าซื้อเครื่องไปกับเราอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเครื่องมีปัญหาหรือว่าต้องการอะไหล่ก็โทรมาที่บริษัทได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ แจ้งว่าแจ้งชื่อผู้ซื้อนะคะ เราก็จะสามารถเช็คประวัติได้ แล้วก็ ดูเรื่องอะไหล่ให้ได้นะคะ อันนี้จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องส่งก็ได้นะคะ เพราะเรามีประวัติอยู่แล้ว พาไปดูคลิปเอาแบบรัดรวมๆเลยนะคะว่า เริ่มสตาร์ทยังไงนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องตรงไหน ไปดูกันเลยค่ะ
มาดูที่เครื่องกันเลยนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นอยู่สองปุ่มนะคะ ก็คือด้านบนสีขาวจะเป็นปุ่มโช้คนะคะ ส่วนด้านล่างสีดำจะเป็นก๊อกน้ำมันนะคะ อย่างแรกเลยเราก็ ดันมาฝั่งขวานะคะ เป็นออนทั้งสองเลยนะคะ ทั้งก๊อกน้ำมันแล้วก็โช้คนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็บิดกุญแจสตาร์ทเลยค่ะ แต่ว่าต้องเติมน้ำมันก่อนนะคะลูกค้า อ่า พอเครื่องติดปุ๊บแล้วเราจะเร่งคันเร่งก็อยู่ที่ตรงนี้นะคะ แต่พอเครื่องติดเสร็จเราก็ต้องรีบดันโช้คกลับมาฝั่งซ้ายที่เดิมนะคะ แล้วก็เร่งเครื่องตามที่ต้องการใช้งานได้เลยนะคะ กรณีที่ต้องการเก็บเครื่องนะคะ ก็ แนะนำให้ถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะคะ ตัวนี้ที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่ง หรือ เก้าห้า ก็ได้ค่ะ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ หรือว่าเติมน้ำมันเครื่อง ก็เติมตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมีจุกสีส้มนะคะ อยู่สองฝั่งของเครื่อง แล้วก็หมุนตรงนี้ออกนะคะ เช็คน้ำมันเครื่องได้นะคะ นะคะ อันนี้เราเติมไปแล้ว แล้วก็จะมีอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนกัน เติมทางไหนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ก็มาดูการถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ จะมีน็อตอยู่สองตัวด้านล่างนะคะ ตรงนี้ไขออกแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยนะคะ ในส่วนของ น้ำมันเครื่องของตัวปั๊มนะคะ จะมีจุกดำๆสำหรับเติมตรงนี้นะคะ ใช้เป็นน้ำมันเครื่องสี่จังหวะได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้ตามสเปคที่ติดกับตัวปั๊มไปก็ได้นะคะ แล้วก็สังเกตที่ตาแมวตรง ข้างปั๊มตรงนี้ค่ะ เติมแค่ครึ่งตาแมวก็พอนะคะ จุดสีแดงอะค่ะ